สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และคลิปนี้ผมต้องรีบถ่ายนิดนึง เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพิสูจน์การแก้อาการสะอึกนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกสะอึกขึ้นมาพอดีผมต้องรีบถ่ายวิดีโอนี้ ผมก็ลองไปลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ดูวิธีการแก้สะอึกวันนี้เราจะมาลองดูกันว่ามันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ วิธีแรกนะครับเขาบอกว่าให้สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นหายใจไว้สักพักนับหนึ่งถึงสิบแล้วหายใจออก จากนั้นก็ดื่มน้ำตามทันที มาลองดูกัน เหมือนจะหาย โอ้ หายจริงโอ้ วิธีแรกวิธีเดียวคนนั้นหายเลยครับ แสดงว่าใช้ได้นะครับ สูดหายใจเข้าลึกๆนับหนึ่งถึงสิบ และกินน้ำตามหายเลยครับ ผมพิสูจน์แล้ว ยังไงถ้าเพื่อนๆสะอึกก็เอาวิธีนี้ไปลองทำดูได้นะครับ ผมทดลองทำแล้วได้ผลเยี่ยมมาก และถ้าเพื่อนๆเคยสะอึกแล้วใช้วิธีไหนแล้วมันหายก็คอมเมนต์บอกผมใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ผมอยากรู้เผื่อว่ามีวิธีอื่นที่มันเจ๋งเขานะ ผมจะได้ลองทำนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามความสนุกแบบไร้ขีดจำกัดกับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ และสุดท้ายนี้ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็น ถ้ายังไม่ได้ลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองครับ yes หายแล้ว